พวน สวดจูนพูน พล่าเนื้อน้ำตกเนื้อค่ะ ผักสด มะระขี้นก โอ้ พอรอดไปซื้ออหย่างไม่ให้เฮาไปซื้อเมาช่วงนี้เจ้ยเขาสวนค่ะ มากินกัน ได้ยินเสียงรถบ่ค่ะ มากินข้าว แล้วเป็นส่งเฮีย สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันพุธกับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลทักทายกับลาบน้ำตกเนื้อค่ะพล่าเนื้ออีหยังกะว่ากันไปวิธีการทำเพิ่งลงให้ไปนะคะ แซ่บๆกันเลยค่ะ เนื้อติปัน หัวสิงไข่หรือตะไคร้ ผักชีฝรั่งค่ะ อันนี้คือ ผักแพรว ผักแพรวผักไผ่ค่ะ ใส่มะม่วงค่ะวันนี้ บักม่วงก็ใส่บักนาวก็ใส่ วันนี้เจ๊ใช้เนื้อส่วนรัมสเต็กค่ะ ลักกี้นก ภูคาว คาวตองค่ะ คาวตองคาวทองภูคาวพลูคาว มีกลิ่นคาววะนะพะนะเพิ่นวะ เขาใหญ่บัดนี้ รสชาติเปรี้ยวนิดๆ แซ่บ แซ่บค่ะ ข้าวมาถามกัน กินอ้างหน้ากันซื่อๆแบบนี้ หิวเด้ กินเก่งมายันยันแต่กินบ่ปากจ้า นั่นแหละ หลังจากอัดคลิป สิไปต่อกับนักเสือกับพญารัตน์มื้อนี้มาทักทายกันซ่าๆเด้อ บ่เป็นซ่าๆ วันนี้มาทักทายกันไวๆนะคะ ทักทายเร็ว แต่รักหมดใจบุย ใช้ไฟแรงสุดเลยค่ะ เราย่างแค่ให้มีกลิ่นหอม กระทะแล้วก็ให้สีสวยด้านนอกขวด สีสวยแล้ว กลับด้านค่ะ นี่สีสวยแล้วมันบ่ มองมันเท่ากับย่างคือกันจ้ะ สองชิ้นนี้ หน้าตาก่อนหั่นนะคะ ที่เห็นในกระทะคือน้ำเปล่านะคะ อันนี้คือเนื้อที่เราหั่นแล้วค่ะ ย่างและหั่นแล้วคั่วค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ เจ๊จะใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลา น้ำปลาร้า อันนี้เป็นสูตรที่ทำกินเองเด้อ ใครไม่กินก็แล้วแต่ บุย ผงชูรส รสดี ค่ะ พริกป่นข้าวคั่วค่อยจะใส่ตอนปิดไฟแล้วนะคะ ตอนนี้คือในขั้นตอนการคั่วจะใส่น้ำปลา น้ำปลาร้าผงชูรสค่ะ คั่วให้เนื้อสุกดีนะคะ เนื้อสุกแล้วนะคะ เริ่มสุกค่ะ ปิดไฟแล้วนะ ปิดไฟค่ะ ใส่พริกป่น ข้าวคั่ว หอมแขกใบบักกูดผักชีตะไคร้ค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ อู้คือเป็นตะนัวแถวว่าน้ำบักนาว คือสิบ่สมดอก เป็นส่งสินัว <laughs> คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ กินไปชิมไปปรุงไปนะคะ ได้รสชาติที่ชอบก็เสิร์ฟจ้า ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ไม่มีอะไรยากค่ะ ทำง่ายๆกินง่ายๆตามใจฉันนะคะ เสิร์ฟค่ะ <laughs> น้ำตกเนื้อพลาเนื้อกับว่ากันไปจ้ะ